สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิบๆค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่จิ๊บทำกินประจำนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ค่ะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลากระพงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เรามาดูวิธีการล้างปลากระพงนะคะ ก็คือปลากระพงค่ะ ขอดเกล็ดควักไส้ล้างให้สะอาดค่ะ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งมันค่ะ ทาบนตัวปลาให้ทั่ว ทาทั้งสองด้านนะคะ แล้วพักไว้ สองถึงสาม นาทีค่ะ พอผ่านไป สอง นาทีหรือ สาม นาทีนะคะ ล้างทำความสะอาดเอาแป้งมันออกค่ะ แป้งมันจะช่วยดึงเอาเมือกของปลาออกนะคะ จะลดความคาวของปลาได้ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะนำมาซับให้แห้งค่ะ จิ๊บใช้กระดาษซับมันซับปลาให้แห้งเลยค่ะ ทีนี้ก็บั้งปลานะคะ ก็ไม่ต้องบั้งเล็กมากนะคะ บั้งทั้งสองด้านเลยค่ะ ทีนี้ใส่จานพักไว้ค่ะ เราจะมาทำน้ำปรุงกันนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนค่ะ ใส่น้ำมันงา ครึ่งช้อน ใส่ซีอิ๊วขาวสามช้อน ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน น้ำเปล่าสองช้อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ทีนี้เราใส่เหล้าจีนลงไปหนึ่งช้อนนะคะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ น้ำปรุงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ค่ะ มาดูวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีปลากระพง ขิง ต้นหอม เห็ดหอม น้ำเครื่องปรุง พริกสด กระเทียมทุบค่ะ ทีนี้เราก็จะมาราดน้ำปรุงนะคะ ไปบนปลาค่ะ ราดทั้งสองด้านเลยนะคะ ราดลงไปในเนื้อปลาที่เราบั้งเอาไว้ด้วยค่ะ จะได้เข้าเนื้อนิดนึง ค่ะ พอราดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ขิงซอยลงไปค่ะ จิ๊บจะยัดเข้าไปในท้องของเขาด้วยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ จะดับกลิ่นคาวด้วยค่ะ ใส่กระเทียมทุบ ตามชอบเลยนะคะ ใส่เห็ดหอมค่ะ จิ๊บใส่เห็ดหอมดอกเล็กสิบดอกค่ะ ถ้าดอกใหญ่ก็หั่นครึ่งใส่สักห้าดอกก็ได้นะคะ ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ จริงๆแล้วเขาใช้ต้นหอมในส่วนของโคนต้นนะคะ ที่เป็นสีขาวๆนำมาซอยค่ะ วันนี้จิ๊บมีต้นหอมญี่ปุ่นก็เลยใช้ พริกสดสี่เม็ด พริกล็อตนี้เผ็ดมากๆเลยค่ะ จิ๊บเลยหั่นชิ้นใหญ่หน่อย พอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งค่ะ นึ่ง สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ของจิ๊บตัวเล็กจิ๊บนึ่ง สิบแปด นาทีค่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็นึ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ สิบแปด นาทีผ่านไป ปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้ามีขึ้นช่ายก็ใส่ขึ้นช่ายได้นะคะ จะเพิ่มสีสันและความหอมได้ค่ะ แต่พอดีที่บ้านจิ๊บเป็นคนไม่ชอบขึ้นช่ายนะคะ ไม่ชอบเฉพาะใส่กับนึ่งปลานะคะ ถ้าใส่ยำอะไรแบบเนี้ยใส่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ อร่อยทำง่ายกว่าที่คิดนะคะ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ